ฟายส่งของมาให้อีกแล้วครับทุกคนนะทิวบอกเลยว่าอันเนี้ยส่งมาแบบแช่เย็นแช่แข็งมาเลยครับรถน้ำแข็งมาส่งเลยอะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับว่าข้างในจะมีอะไรบ้าง แกะเลยนะทิวคนละกล่องเลยครับ
โอ
โอ้้
โอ
อะไรค้รับเนี่ย โอ้
โอ้
ไอวออนิว
หมอน
เนี่ยครับหมอนไอวอโคตรเท่ นี่มาดูนี่บ้าง เนี่ยเอาไว้ตั้งโชว์โคตรเท่เลยครับผมโคตรเท่อะ
เฮ้ยแม่
ฮะ
หมอนผ้าห่ม
อุ้ยหมอนผ้าห่มมาทุกคนโอ้ เฮ้ย
เฮ้ย โคตรสวยอ่ะ ผ่านผู้หญิง
อย่างสวย โอ้ย ผ้าห่มมันโคตรสวยอะทุกคนดู ไอโวออนิวอะค่ะ ใช่ไหม ดูทิวดูคอยดูลายมันจะเป็นยังไง หนึ่งสองสาม โอ้
โอ้
ย โคตรเท่
โอ้สวย
ยังสวยอ่ะดูดิพวงกุญแจ
กุญแจ
โอ้โหยังเท่อะนี่ ได้เสื้อมาด้วยครับ Free Fire เสื้อ Free Fire อุ้
โอ้ย
ย
ข้างหน้า
ข้างหน้าข้างหน้าเนี่ยข้างหลังอุ้ยข้างหลังยังเท่อะ อุ้ยยังเท่เลย ไอวอของจริงนี่โอครับโอ้โหเท่อะครับเนี่ยโห สุดยอดทุกคนชอบชิ้นไหนกันบ้างคะลองคอมเมนต์มาบอกหน่อยชิ้นไหนเท่สุด